โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรากลับมาพบกับการรีวิวตัว AutoCAD สองพันยี่สิบ แล้วก็ตัว GstarCAD สองพันยี่สิบ นะครับ พื้นฐานนะครับว่า สอง ตัวนี้ระหว่างตัว AutoCAD กับตัว GstarCAD มีความคล้ายคลึงในการทำงานแตกต่างหรือมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชมกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ตัวการเปิดไฟล์ของตัว AutoCAD นะครับ ก็เปิดไฟล์นะครับ ก็เปิดไฟล์สี่นามสกุลที่เป็นของ CAD นะครับ ก็คือ ดี ดับเบิลยู จี นะครับ ดี ดับเบิลยู เอส ดี เอ็กซ์ เอฟ แล้วก็ ดี ดับเบิลยู ที นะครับ ส่วนการ Save as File นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าตัว CAD นะครับ สามารถ Save as Drop Version ได้นะครับ แล้วก็ Format ล่าสุดนะครับ ก็จะเป็น AutoCAD สองพันสิบแปด นะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูคีย์ลัดหรือ Shortcut Key นะครับ ว่าใน AutoCAD สองพันยี่สิบ มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ คำสั่ง line L นะครับ คลิกวางให้ขนาด เดี๋ยวผมจะลองวาดสี่เหลี่ยมร้อยคูณร้อยนะครับ ตัวนี้ อันนี้ผมก็ได้สี่เหลี่ยมร้อยคูณร้อยนะครับ แล้วก็การวัดนะครับ การให้ dimension นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ยังจะเป็นการให้ dimension ปกตินะครับ สามารถ copy นะครับ copy ออกมาได้นะครับ โอเค ในลักษณะนี้ แล้วก็ dimension style นะครับ ตอนนี้มันเป็นสีแดงนะครับ ผมอยากให้มันเป็นสีขาวปกติ ผมก็สามารถเลือกเข้ามาปรับเปลี่ยนได้เหมือนเดิมนะครับ ในหน้าต่างการตั้งค่า dimension อันนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูดีๆนะครับ หน้าต่างการตั้งค่า dimension ระหว่างตัว AutoCAD กับ GstarCAD นะครับ ว่ามันมีความแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ Text Style ต่างๆนะครับ การตั้งค่าฟอนต์นะครับ ให้ขนาดนะครับ แล้วก็สมมตินะครับ test ทดสอบต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟอนต์นะครับ font style นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง สไตล์ ก็คือเป็นสไตล์ปกติเขาเรียกว่า True Type Font นะครับ True Type Font จะเป็นตัวหนานะครับ ส่วนฟอนต์ของ CAD จะนามสกุล .shx นะครับ จะเป็นตัวบางนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ อ่า นะครับ แล้วก็การพอตการปริ้นต่างๆนะครับ Ctrl P นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ วิธีเครื่องพอตนะครับ ก็จะเป็น ดี ดับเบิลยู จี to พี ดี เอฟ แล้วก็ขนาดกระดาษนะครับ เป็น เอ สี่ นะครับ ตรงนี้วิธีการพอตนะครับ ก็มี สี่ วิธี Display Extend Limit แล้วก็ Windows อันนี้เดี๋ยวเราพอตกันแบบ Windows นะครับ คลิกข้อปกติเลยนะครับ เป็น Windows อ่า save เป็นทรง Center the plot fit to paper แนวตั้งแนวนอนนะครับ สามารถปรับได้ตรงนี้นะครับเรา apply preview ได้เลยนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นการพอตนะครับของตัว AutoCAD นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานนะครับ การสร้างการให้ขนาดนะครับ การเขียนเทคลงไป แล้วก็การพอตออกมาดู drawing นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูในตัว GstarCAD สองพันยี่สิบ บ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตสวิตช์โปรแกรมไปเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัว GstarCAD สองพันยี่สิบ นะครับ หน้าต่าง interface นะครับ ก็คล้ายคลึงกับตัว AutoCAD นะครับ การเปิดไฟล์นะครับของตัว GstarCAD ก็เปิดได้ สี่ นามสกุลเหมือนกัน ก็คือ DWG DWS DXF แล้วก็ DWT นะครับ สี่ นามสกุลนี้นะครับ การ Save as File นะครับ Format นะครับ Save เป็น Format ของ AutoCAD เลยนะครับ เป็น AutoCAD Format ล่าสุดก็คือ สองพันสิบแปด นะครับ ต่ำสุดก็จะเป็น อาร์ สิบสี่ นะครับ ที่เป็น DWG นะครับ Shortcut Key คีย์ลัดนะครับ L Line Enter นะครับ เอฟ แปด นะครับ ล็อกแกนให้ตรง เก้าสิบ องศาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ให้ขนาดนะครับ อันนี้ผมก็จะวาดเหมือนกันเลยนะครับ สี่เหลี่ยม ร้อยคูณร้อยนะครับ C code นะนะครับ แล้วก็ Dimension ในการวัดนะครับ ตัวนี้ดึงออกมานะครับ หน้าต่าง Dimension นะครับ ที่ผมให้สังเกตนะครับ ดูว่ามันมีความคล้ายคลึงกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตรงนี้อ่าผมก็ลองปรับขนาดต่างๆดูนะครับ Primary Unit นะครับ ก็สามารถปรับได้เหมือนกันตรงนี้นะครับ เอาเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งนะครับ Apply โอเคได้เลย Close ออกนะครับ ก็จะเป็นจำนวนเต็ม ซี โอ Copy มานะครับ ตรงนี้อ่าเหมือนกันเลย แล้วก็ Text นะครับ การสร้าง Text นะครับ ให้ขนาด Text นะครับ ความสูง Rotate เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ Test พิมพ์ทดสอบดูอ่าผมลองสัมผัสดูนะครับ มันแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ Font Style นะครับ ตัวนี้ก็รองรับได้ สอง ฟอนต์นะครับ ฟอนต์ที่เป็น True Type Font ของ CAD ไอของ Windows นะครับ ก็จะเป็นตัวหนา ส่วนฟอนต์ที่เป็น .shx ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบางเหมือนกันเลยนะครับ โอเค ในลักษณะนี้ การพอตการปริ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกนะครับ plotter ที่ต้องการจะออกนะครับ ตัวนี้เลือกขนาดไซส์กระดาษนะครับ เอ สี่ นะครับ วิธีการปริ้นการพอตนะครับ ก็จะมี สี่ วิธีนะครับที่คล้ายกัน Display Extend Limit Window นะครับ ผมก็คลิกครอบไปเลย แล้วก็ Center the Plot ก็พอตรงกลางแนวตั้งแนวนอนสามารถปรับได้นะครับ Apply Preview ดูอ่าเหมือนกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับอ่าแทบจะไม่ต่างกันเลยนะ นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวพื้นฐานนะครับ ระหว่างตัว GstarCAD กับตัว AutoCAD สองพันยี่สิบ นะครับ ที่รู้กันว่านะครับว่ามันคล้ายคลึงกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ให้ดูกันเลยนะครับ สองโปรแกรมนี้นะครับ การทำงานนะครับ ผมลองทำงานดูนะครับ มีความคล้ายคลึงกันมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคีย์ลัดนะครับ ผลแสดงออกผลลัพธ์ที่แสดงออกมาได้นะครับ มันคล้ายคลึงกันมากนะครับ โอเค เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ ก็จะมีคำสั่งพิเศษนะครับ ในตัว GstarCAD สองพันยี่สิบ นะครับ ที่ผมไปศึกษาเพิ่มเติมมานะครับ ครั้งหน้าจะเป็นอะไร รอติดตามดูได้เลยครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ